สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับบันไดเอกประสงค์นะครับของ barco นะครับตัวนี้เป็นแบบ 2.1 เมตร 7 ขั้นนะครับก็ตัวนี้นะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับซึ่งเฮ้ยเบามากนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โยกย้ายสะดวกนะครับถือคนเดียวได้อย่างเบาๆเลยนะครับซึ่งอันนี้คือข้อดีนะครับเบาและตัวนี้นะครับทำมาจากอลูมิเนียมเกรด6063นะครับก็ถือว่าได้ตามมาตรฐานนะครับและก็ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นบันไดแบบขึ้นนะครับ ทางด้านเดียวนะครับก็คือ ขึ้นฝั่งนี้ด้านเดียวนะครับฝั่งนู้นไม่สามารถขึ้นได้นะครับขึ้นตึ๊ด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  และก็ตัวนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่ารองรับน้ำหนักได้100กิโลกรัมนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่น้ำหนักเกิน100กิโลกรัมนะครับ อาจจะเป็น110หรือ120นะครับคุณไปใช้รุ่นอื่นนะครับเพราะตัวนี้รับน้ำหนักได้100กิโลกรัมนะครับและก็ตัวนี้เขาก็เขียนไว้นะครับว่า ไม่ควรขึ้นเกินขั้นที่3ข้างบนนะครับก็คืออันนี้1อันนี้2อันนี้3ก็คือพูดง่ายก็คือขึ้นสูงๆได้เท่านี้ นะครับในระยะนี้ ตึ๊ดหนึ่ง ตึ๊ด อ่ะ อันนี้นะครับก็คือ จุดสูงสุดนะครับ ที่จะสามารถขึ้นได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นของอะไร ราคาถูกนะครับมันก็จะแบบว่าไอ้ข้างบนเขาก็จะไม่แนะนำให้ขึ้นนะครับก็เขียนไว้เลยว่านะครับควรขึ้นสูงๆไม่เกินขั้นที่3จากข้างบนนะครับก็คือ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะถ้าเกิดใครต้องการขึ้นสูงมากกว่านี้คุณก็ต้องไปซื้อรุ่นดีๆนะครับ 4-5 พันนะครับไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่วะพันกว่าบาทไม่เกิน 2,000 ไม่เกิน 2,000 นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ร้านไว้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ลองไป ถามร้านเขาดูนะครับว่าตอนนี้กี่บาทพี่ก็จำไม่ได้ก็โอเคครับถือว่าใช้ดีนะครับ ก็เบาบางแล้วก็ขนย้ายสะดวก แต่นะครับก็คือว่าสูงสุดมาได้แค่ตรงชั้นตรงนี้ไงนะครับ อย่าใช้เกินไปชั้นตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีพี่เห็นบางคนเนี่ยเขาใช้เกินไปชั้นตรงนี้แล้วมันเสี่ยงอันตรายถามว่าในช่วงแรกๆคุณจะเหยียบตรงนี้แต่ตรงนี้ได้หรือเปล่าไอ้ชั้น1ชั้น2ได้เปล่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำเป็นนิสัยเนี่ยเฮ้ยในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบว่าให้รองรับน้ำหนักจากบนสุดตรงนี้ไงมันอาจจะเกิดการมีอุบัติเหตุได้นะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับโอเคครับเราเจอกันดูคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ